ใช่ใช่ครับหลายท่านก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไปหลายบ้านเขาก็จะคุยกันก็จะโอ้จะเป็นแบบนั้นใช่ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในการแผ่นดินไหวเนาะ แต่เขตบ้านผมนี่ถามกันนะครับ คนที่ทำงานอยู่ด้วยกัน แต่ละคนนี่บอก ไม่รู้เรื่องเลย นะครับ ก็ในช่วงเขาเป็นนั้นผมก็ได้ล้างพื้นที่นะครับ ล้างพัดลมช่วยทางวัดอยู่ นะครับ ก็ไม่รับรู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นแต่เขาลงกัน เดี๋ยวหาที่นั่งดีๆก่อน เป็นอย่างไรบ้างครับช่วงนี้ ช่องผมช่วงนี้ก็จะเป็นธรรมดานะครับ จะฟีดไม่เปิดนะครับ ผมก็ต้องไลฟ์นะครับ ต้องไลฟ์เรื่อยๆนะครับ ฟีดผมไม่เปิดครับ ในฟีดด้านนี้นะครับ การไลฟ์สดไม่เปิด แล้วผมก็ อากาศนะครับ อากาศร้อนมาก กลางวันขึ้นไม่ไหวโทรศัพท์ร้อน ผมก็อาศัยมาขึ้นตอนเย็นเอา คุณกินง่าย สวัสดีค่ะกำลังใจนะคะ ขอบคุณจ้านะครับผม ขอบคุณครับ นะครับผม ก็เป็นธรรมดาครับ ตามระบบนะครับ เราขึ้นไลฟ์สดน้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราขึ้นบ่อยๆ ฟีดเราก็จะติดลมบนดีนะครับ แต่ของผม ฟีดจะไปทาง Shorts นะครับ ฟีดไปทาง Shorts มากกว่า นะครับ บางคนที่เขาดัน Shorts เขาก็ดันนะครับ บางคนดันคลิปก็จะดันคลิป บางคนดันไลฟ์สดก็จะดันไลฟ์สดนะมันแต่ละช่องไม่เหมือนกันเนาะ นะครับว่าผมก็ จะเน้นไปทาง ฟีดทาง Shorts มากกว่านะครับ ทาง Shorts ทางคลิป ก็ว่ากันไปนะครับไลฟ์สดผมก็ ไลฟ์เพื่อเปิดฟีดตัวเองไว้ไปเรื่อยๆนะครับ คุณชุติมา สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แอดคุณกินง่าย สวัสดีค่ะจากพี่จิตรภาเนาะนะครับ คุณชุติมารับประแจไหมจะรับประแจบอกได้เด้อนะครับผม นะครับ รับบอกได้เลยนะครับ พิมพ์ว่ารับมานะผม เดี๋ยวผมใส่ให้ครับ ไม่มีปัญหาครับนะครับ ทางช่องผมนี่คือสบายๆนะครับ ก็คือตามใจนะครับ ตามใจว่าใครต้องการจะใส่ก็บอกมาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับนะครับ ผมกำลังใจนะครับ จากทุกท่านนะครับ ถ้าไม่มีพี่ๆทุกท่านนะครับ ในการมา ชมคลิปชมช็อตหรือว่าชม ไลฟ์สดให้เนาะก็มาได้ไม่ถึงฝั่งฝันไม่ถึงวันนี้หรอกนะครับ ก็เป็นเพราะ พี่ๆทุกท่านแหละครับ ที่มาส่งกำลังแรงใจที่มากดไลค์กดแชร์บางบ้านบอกว่า อ๋อคอมเมนต์ไม่ได้ในช็อตใช่เป็นเหมือนกันหลายบ้านเป็นเหมือนกัน นะครับ เข้าใจระบบเขานะครับ ก็เราก็กดไลค์ให้กันไปนะครับ กดแชร์คัดลอกลิงก์ไป ก็ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับสมาชิกพิเศษนะครับ ผมแต่ละท่านเนาะนะครับ ผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ช่วงนี้อากาศก็จะเย็นๆสบายนะครับ ไม่ถึงกับอบอ้าวเท่าไหร่ช่วงกลางคืน แต่ว่ามียุงนะครับ ทุกวันไม่มียุงวันนี้มียุงเหมือนใกล้ฝนจะตกแล้ว นะครับ พยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกสิ้นเดือนนะครับ วันนี้ก็ไปปลูกมันรอฝนกัน <laughs> โอ้จะได้ไปแห่นางแมวไหมเนี่ย <laughs> ผมไปบ้านพี่รัฐนะครับ ไปในคลิปของพี่รัฐเนาะของไอ้รัฐเราบอกฝนตกแล้วยโสวันนี้นะครับ ผมก็ นะครับ ในไลฟ์สดเขาเราไปไม่ไหวนะครับ เพราะเราทำงานอยู่เราก็ไปในคลิปเขาไปในช็อตเขาเอานะครับ หรือว่าไฮไลท์เขา นะครับ มันก็มีข้อดีหมดแหละนะครับ ไปหากันที่ไหนก็มีข้อดีหมดนะครับ ไปที่ไฮไลท์นะครับ ก็ได้ไปชมโคช่วยกันนะครับ ดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ขอให้แต่ได้ไป นะครับ ได้ไปก็มีกำลังใจส่งกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์ให้กัน นะครับ ไปชมโคให้กัน ดีหมดนะครับ ดีหมดขอแค่เราทำเนาะ น่ารักทุกท่านนะครับ ผมในการที่ว่า ลงคลิปลงช็อตลงอะไรไปก็มีแต่เพื่อนๆพี่ๆเรามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ น่ารักทุกคนนะครับ ที่ชอบที่อยู่ใน YouTube ได้นานก็เพราะ มีแต่คนมีน้ำใจด้วยกันนะครับ มีแต่คนสายดันผลักดันกันไปผลักดันกันมานะครับ มีน้ำใจซึ่งกันและกัน นะครับ น่ารักทุกท่านเลย